นี่ กล้วยป่า ไหน
คันบ่มีหลายเบิด
เห็นบ่ทุกคน <laughs> มันบ่มีไหนนี่เบิด <laughs> หนึ่งสองสาม
สบายดี
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแรงๆมื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮาสามคนคือเก่าทุกคนเฮาก็ยังอยู่ป่าคือเก่าก็เฮาสิพากันไปหา ห้อยทุกคนแล้วก็สิไปตัดเอากล้วยป่าทุกคนแบบกล้วยมันเกิดเองตามธรรมชาติเลยบ่มีไผปลูกเลยเด้
ฟังฟัง ความน้ำพัง
ใช่ กล้วยป่าทุกคน จะคือกันได้กับกล้วยบานได้ แต่เบิ่งเด้อบัดจังหน่อยสิให้ทุกคนเบิ่ง มีบ่อนต่างบ่อนหนึ่งเห็นบ่ มันสุกแล้วมันเห็นมันสุกแล้วก็เลยตัดเอา กล้วยแบบว่าเกิดเองตามธรรมชาติเลยแหละบ่มีไผปลูกกล้วย กินแซ่บคือกันแหละ มักหลุดผ่าน นี่ ดู นี่ กล้วยป่าเบิ่งนี่กล้วยนี่มันสิใหญ่ๆแล้วก็ มันบ่ยาวปานใดเด้กล้วยป่า ปีก็ยังทุกคน ปีกล้วยป่า นี่มันหักจากนี่แหละ นี่ <laughs> ได้กินกล้วยแล้วอยู่ป่าก็ได้กินกล้วย นี่ทุกคนใบก็คือกันเบิดเลย คือกันกับกล้วยบ้าน สิเกิดตามหัวไอ้กล้วยนี่ นี่ทุกคนมาไกลดิ นี่ กล้วยป่า กล้วยป่ามันสิมีไหนแต่ทุกคนบ่คือกล้วยเฮาปลูกเองกล้วยบ้าน เบิ่งนั่น นี่ สังเกตเบิ่งมีไหนแต่กล้วยนี่ แต่มันก็หวานคือกัน นี่นะ ไหนสีดำๆเห็นบ่ โคตรลายเลย แต่มันก็หวานคือกันแหละกับกล้วยบ้าน แต่มันมีใน เอ๊ะจริงเหรอ
เริ่มเฮยกลาง อย่าลื่นเนี่ยลื่นกะกับผม โลไปลื่น ลื่นนะเต้เนี่ย
เลยก็จะเป็นคงแบบ
ลื่นเนี่ยมัน
เดี๋ยวไป แบบโป้ยจับอะไร แม่แปะเบอร์ เดี๋ยวไปแปะโป้ยจ้าแค่หัวดาว มันก็บอกว่าเอ็นเราไปกับลายนี่
ตาปลายก็เบิ่งสุก อันเงียบๆไอ้ฟัง
อันเปลือกตัวนี้ฮะ แม่เอ็นเดี๋ยว หนึ่งจานเนี่ย
จะไปเบี้ย นี่กลับมา
แรกเงียบฮะ กินให้เบิดเด้อ
โดย
<laughs> เบิดบ่
เบิด
เบิดอีหลี เบิดหรือบ่เบิด
บ่ได้เบิด
บ่เบิด หักบ้านอยู่เนาะบ้านบ่
หวาน
แต่มันยากเนาะมีใน
คันบ่มีไหนเบิด
เห็นบ่ทุกคน <laughs> มันบ่มีในนี่เบิดนี่มันกินยาก หมกก็คือกันกับกล้วยบ้านแหละหวานความหวานแต่มันมีใน กินกล้วยแล้วก็สิพากันแปลงหมองใช้หมองเนาะ ปลามื้อเช้านี้กินบ่เบิด ตอนเที่ยงก็กินแต่ยังบ่เบิดอยู่ อุ่นไว้ แล้วก็
มันเจียวมาก
หน่อไม้ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ใส่หม้อ บ่ทันได้แปลงบ่ทันได้ใส่ Nongda ใส่หมองหากกระทึกตัวเดียว ถึกปลานี้จักปลาอิหยังไผฮู้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อทุกคน <laughs> ปลายาวๆนี่บ่ฮู้ชื่อ ถ้าภาษาบ้าน Nongda สิฮู้อยู่หากกระถึกตัวเดียวนั่นแหละ ใส่หมองมื้ออื่นอีกจึงยามหนาวแฮงอีหลี ใส่หมองแล้วก็สิพากันเผา ข้าวหลามเด้ ฟังข้าวหลาม ลามข้าวมื้อนี้บ่ได้หากินอีกแล้วพะกะ หนาวมีแต่มื้ออื่นเช้ายามมอง ฮ้อน อาบน้ำอาบแต่คาคอลงมาเพราะว่า Nongda ใส่หมอง แล้วก็ หัวน่ะบ่ได้เปียกแล้วก็หน้าก็บ่ได้เปียก แล้วก็อาบ อาบ คาที่มันเปียกเลยมันหนาวแฮงนี่ ตอนเว้นและแดด ตอนแลงและหนาว
มียังตกเตียง
ตำแจ่ว สิพากันกินข้าวกินปิ้งปลาแล้วก็ หน่อไม้ต้ม เยอะเลยบ่ไม่เดินไปดิ หลานจะนาว่ากินแต่ข้าวหลามแล้วก็แล้ว Nongda ว่า กินกับบ่อิ่มปานใดมันบ่คักปานใดกินแล้ว กินข้าวหลามแล้วเราก็ยังอยากข้าวอีก ตักเนี่ยเลยตาย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มามา กินข้าว
หน่อไม้
มาเด้อพี่น้อง
เอาไปหนึ่งเนาะ
อ้าวเขาเด้
เนาะ
เขาสั้นใช่
ดอยละลาย
กินก่อนช่างกันบ่อย
อืม
กลืนช่าง
ไอ้เงามันนำตังเลย มันจะเสีย
ต้มจืดและหวานในหน่อไม้นี่ก็ ข้าวก็กินข้าวเย็นมันยังเหนียวอยู่ อันนี้มันข้าวเยอะ หนาวเนาะ
มา
กินหน่อไม้ก็แซ่บ เพราะว่าหน่อไม้มันหายากเลย มีเป็นบางบ่อนแหน่นี่ก็ มีญ้อนว่า จีนอัดเขื่อน อัดเขื่อนแหละ มันท่วมท่วมแล้วพอจีนปล่อยเขื่อนแล้วก็ มันป่งไม้ง่าย มีหน่อไม้พร้อมบ่พร้อม ผู้เพิ่นหาไข่หินเพิ่นก็นอน คือกันเพิ่นบ่ได้เมือแต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนแถวบ่อนเรา เพิ่นนอนก็ ประมาณบ่ฮอดหลักแต่ว่า ฮ้องกันนี่ก็บ่อยากได้ยินปานใด เพิ่นก็สามคนมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงสองเรามีแต่ผู้หญิง บ่นั่งเด้อมื้อนี้เพราะว่าอาบน้ำแล้วมันเปื้อน วันนี้แหละนั่งแถวนี้เลย แบบทรงมันเปื้อนเลยให้มันเปื้อนเลย หวาน เพราะว่าเราต้มมาใส่เกลือแหน่หน่อยหนึ่งแล้วก็ เกลือ แล้วก็แป้งนัว กินให้อิ่ม กินให้เบิดในหม้อก็ยังเลยกินบ่เบิดมื้อนี้กับมื้ออื่นอีกหน่อไม้ ปลา ม่วนบ่ออกป่า
มวน
ม่วน <laughs> กินข้าวแล้วสิไปหาจับเขียดบ่หรือนอน
นอน
<laughs> อยากนอนเมื่อยอยากนอน
เมื่อย
บ่เคยออกป่า <laughs> เคยแบบหากินแถวบ้านทุกคนแต่ว่า มันแบบมันบ่ไกลปานใดแล้วก็คืออยู่นี่นะมันสิเมื่อยกว่าเราหากินอยู่บ้าน กินข้าวอิ่มแล้วก็เผาข้าวหลามเรา แล้วก็จั่งนอนเนาะ
นอน
บ่หลับติ
บ่
บ่หลับม่วนอยู่บ่ออกป่า
ม่วน
<laughs> คันว่า
คันบักขี้ดื้อบ่ให้
บ่ให้ <laughs> ม่วน
ม่วนนอนไปอีกบ่หลับ
แม่น มาอีก
โดย
น้องว่าถ้าท้าวจอนนี่ลูกของเราท้าวจอนนี่นั่นแบบมักฮ้องบักขี้ดื้อในเราขี้ดื้อ เฮาฮ้องชื่อลิ้นลาว <laughs> ชื่อลาวนะชื่อแท้นะท้าวจอนนี่ชื่อเข้าโรงเรียน
ตอนนี้
แต่เราแบบขี้ดื้อแน่แล้วก็ฮ้องบักขี้ดื้อคันเราบ่ให้แล้วก็ ม่วนเนาะอยากมาอีกแต่คิดฮอดเลาย้านเลาให้ก็บัดเมื่อแหละทุกคนเราสิถามเบิ่งแม่คันแม่ว่าเลาบ่ให้บ่นั่นแล้วก็
ม่วนอยากมาอีก
มื้อหน้าเราก็สิออกอีกเนาะน้องก็ออกอีก
โดย
เพราะว่า บ่เคยปะเลยเนาะ
โดย
มีแต่แต่ละเทื่อแบบว่าปะกลางเว็นนี่เราอยู่อยู่แต่ว่ากลางคืนนี่แบบว่าบ่เคยให้เรานอนกับแม่หรือว่ากับเอื้อย ก็บ่มีแต่แม่ทุกคนทั้งแม่ทั้งเอื้อยเอื้อยไผแม่ทั้งของ
ด้วยนะ
นางจันมาเอาสวยฮะ
ถึกป่า
ปลาถึก <laughs>
ควาย
ตะเวีย
เรีย
โอ้ย
ควายพี่นะ
<laughs> ปลาใหญ่ <laughs> ควายนะทุกคนป้าควายเขาปล่อยผักเบื้องนี้ แต่ว่าเขาปล่อยผักเบื้องนี้แหละมัน หากินเองไปเลี้ยงให้จังปะ
เลือกป่ะ
ไปเลี้ยงให้
จินเด็กกลักลู
นี่
ไอ้บุกอไอ้บุกอ
ใช่แหละ
เนี่ย เอออันนี้บ้องนั่น มันจะมันขึ้นมา
ควายทุกคน
กำดาวเลยไป
ชุมพอดอก
ที่ผู้ช่วยอาการเนี่ยหยิบมางมองหาย
จะหน่อย ควายเหยียบเบิดเลยมองเฮานี่ แบบว่าเขาปล่อยทางนี้แหละเขาบ่ได้เลี้ยงมันอยู่ผักเซเบื้องนี้ ผักเซบ่แม่นผักเซผักเขื่อน แต่ว่าเขาปล่อยพูนอยู่เทิงอยู่บ้านเก่งลีนแล้วมันบ่กว้างปานใดแหละ ควายมาได้อยู่เขาปล่อยแต่พุ่นมาพีป้าพี่น้องเอ้ยไกลมาหาไกลแต่ควายนี่มันมาฮอดพีเฉยบ่แม่นว่ามื้อเดียวเพิ่นปล่อยเป็นปีเป็นเดือนยามมายามโดนๆเทื่อ แล้วก็ควายก็หากินเองตามธรรมชาติ โดนๆเพิ่นก็มายามมาเบิ่งเทื่อหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มาเจาะมาเบิ่ง แบบปล่อยทำ แบบปล่อยตามธรรมชาติเลยบ่ได้เลี้ยง โดนๆก็เพิ่นมาเบิ่งเทื่อหนึ่ง
อะไร ได้ละ
หน่อไม้ก็ยังหลายอยู่ หน่อใหญ่เราต้มเอาไว้อยู่ลุ่ม กินบ่เบิดเอามื้อกินอยู่บ้านอีก ผู้หญิงหากินก็แบบนี้แหละได้แต่หน่อไม้แล้วก็ปลา บ่ได้ก็หอก หน่อไม้ไหล หน่อไม้ไหลสิแซ่บกว่าหน่อไม้ขม แต่ว่าหน่อไม้เอ้ยบ่แม่นหน่อไม้ขม หน่อไม้บงหน่อไม้บงนี่คันเราต้มจืดมันก็แซ่บส่ำกันแหละกับหน่อไม้ไหล แต่ว่ามันขมๆคันเราต้มเราต้องต้มหลายน้ำ สองน้ำหน่อไม้ไหลนี่น้ำเดียวก็ จืดแล้วสุกแล้ว
อัน
บางบ้านก็บ่มีได้หน่อไม้ไหลนี่ บ้านเรามี หน่อไม้ไหลหน่อไม้บงมีเบิด หน่อไม้ไผ่ หอย ลานกับน้องหา Nongda บ่ได้หาซ้ำ Nongda ใส่หมอง
ไอ้ที่น้ำ
นี่ทุกคน
แม่ครับแม่
แช่ไว้เอามื้อกินอยู่บ้าน แซ่บคือกันได้หอยนี่ ให้เฒ่าจันนีกินเฒ่าจันนีมักกินแหละน้อยๆแบบนี้ แม่ก็มักกินนี่กินหอยนี่ หอยจูบ หลานจันมาเห็นเขียดแล้วหาจับเขียด
กดเท้า
กด มันไปแล้วเพิ่นว่า
อาคาร
กวนเด้อมะ
ตัวข้าม
กวนพระมันกดทอ
ตัวพระ
เขียดตะปาดเขียดตะปาดก็แซ่บเลยทุกคนบ้านเฮามักกิน
มาตัวนี้ ทำบุตร
พี่เบิร์น ตากุ้งนี่ เปิ้นเห็นบ่ นั่นเลยนี่
แค่นี้เอาละ
นี่
จองทันตรงๆเมื่อกี้
เอาบ่ได้
ตอนที่เราเนาะ ไม่ใช่อันนี้ งานสุดทงในเรื่อง ตอนนั้น
มันเอายาก เผาข้าวหลามสุกจากนอน เออนี่ไหม้แล้ว เอ้ย คันสุกแล้วเราอุ่นก็ได้มื้ออื่นมีแต่อุ่นไว้ มีแต่อุ่นแล้วก็กินเพราะว่ามันสุกแล้ว มันส่ำนี้แหละห่อไว้เลยมัน ย้านมันกินบ่ได้ เมื่อคืนนี้กับเจ้าเนาะ มื้อนี้ก็นอนกลางอีกบ่ ใช่ว่ามื้อเช้านี้เขาบ่นอนอีกเด้อกลางแต่
บ่ซื่อ
ว่าสิความจริงนายอยากนอนอีก <laughs> มักนอนกลาง หมอนอนกลางเลยอย่าตดเด้อ <laughs> บ่ตดเนาะ
ๆว่า
มันยัง
ตาอ่อนเลย
มันเย็นมาเลย
Nhẹ nhàng nhẹ bụi vậy
<laughs>
ก็เป็นตอเลีย
กระดาษก็ได้เชิง
คือละกลึงละก็
อันนี้ทับทิม
ก็
แล้วแม่ล่ะ
ไปเลย
นะแล้ว อ่ะแยกกันสิ อ่ะต่อ
เอาอะไรเลย
ลานว่ามันอันนั้นมันฮ้อน ฮ้อนได้อ้าว
ครับ
เอา
อ๋อ
ทางนี้ไหมทางนี้ยังบ่อยากสุกปานใด แต่สุกอยู่ Nongda มักกินได้ แบบนี้ มา มาฟัง
เลยเอาไปตีละ แม่โลดเนี่ย
เป็นนะ
กัดน้ำด่ะ
อืม
ไม่จังเดี๋ยว
ให้มันเถอะ ไอ้
มาแล้วทุกคน กินข้าวหลามน้ำกัน <laughs>
เป็นพลามนำชาวป่า
ข้าวหลามบา
สาวบ้านป่า สาวบ้านนอก
มาเป็นงอ
บ้านนอกบ้านนอก ปกติมันจะได้กว่าจ้าใช่ไหม
ให้แล้วก็โหดให้คุณค่ะ อดโหดถึงบ้านมาแล้วจ้ะ อย่าเอาจิตัวเตเนี่ย
Chulu bapak
Kalau ya kencang gue lah kakak kakak malah
tak belah chulu. Ini belah.
งบนะกันเป็นตำราคือบักคือโมเน่ตู้เลยยากี นี่ทุกคนบ่อนนอนเฮา กะนอนบนเต็นท์คือเก่าแหละสามคนเฮา หลานจันมานอนกลางและ Nongda นอนเบื้องนั้นน้องจำปานอนเบื้องนี้ นี่แหละก็ แคมน้ำเลย ในน้ำห้วย อยู่เทิงนี้ห้วยไปพุ่นแหละน้ำเขื่อนน้ำเซละนองแหละเดี๋ยวนี้เป็นน้ำเขื่อนแล้ว เพราะว่าจีนเฮ็ดเขื่อน แล้วก็เป็นน้ำใหญ่ เฮานอนแคมน้ำนี่แหละ มาป่าอยู่ป่ามันก็มีความสุขม่วนอยู่ทุกคนคันบ่เคยเนาะเจ้าหาก็มาครั้งแรกเจ้าว่าม่วนหรือบ่ม่วน
มอน
ม่วน จันมาเด้หลานจันมาจนว่าอยากอยู่ประมาณป.4
มอน
และปีหน้าจึงไปเรียน หรือว่าป.5 ปีนี้ปีหน้าจึงไปเรียนม.1 แล้ววะเพราะว่าไปเรียนอยู่สวรรค์แล้วก็บ่ค่อยได้ออกป่าอีกทุกคนอยู่ป่านี่แบบ เราก็มีความสุขเพราะว่าเราเคยอยู่กับธรรมชาติหาอยู่หากินแบบ ธรรมชาติคันเราอยู่ในตัวเมืองอิหยังเราก็ต้องซื้อหลานจันมาเราไปเรียนอยู่เมืองแหละ เราว่าเวลาบ่มีเงินซื้อกินแล้วก็อดแล้วว่า มีเขาเลี้ยงอยู่เนาะ กินข้าวอยู่โรงเรียนนะเขาให้ ตอน 12 โมงตอนเช้าแล้วก็4 โมงตอนแลงเพราะ Nongda ก็จบแต่โรงเรียนนั้นคือกัน แบบเราเคยอยู่บ้านนี่เรากินข้าว8 โมง9 โมงตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงก็10 โมง ตอนเที่ยงก็12 โมงเราก็กินแล้วก็ตอนแลงมื้อหนึ่งเรากินสามเทื่อบัดไปอยู่พุ่นแล้วกินแต่สองเทื่อ เพิ่นเคยกินสามแหละแบบบางเทื่อก็ซื้อกินบางเทื่อบ่มีก็กินแต่สองเทื่อหั้นแหละเพิ่นว่าก็เลยคิดฮอดบ้าน ได้ออกเทื่อนี้แหละบัดแล้วก็สิลงไปเรียนอีกเพราะว่า หากก็พักเรียนหนึ่งแม่นบ่ พักเรียนหนึ่งเซ็งพักเรียนหนึ่งแล้วแล้วก็ออกมานำเราแล้วก็ พักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลงเรียนอีกลงเรียนแล้วก็เพื่อสิได้พักก็ ประมาณ เพื่อสิได้พักก็เซ็งแล้วประมาณเดือน 5พู้นแหละทุกคนคันว่าเรามีเงินนี่เราก็ได้เมืออยู่วันเสาร์วันอาทิตย์แต่ได้เมือแต่สองมื้อ แล้วก็ปีใหม่เพิ่นก็พักให้ประมาณบางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่งบางเทื่อก็บ่ฮอดบางโรงเรียนก็ฮอดบางโรงเรียนก็บ่ฮอด ถ้าเบิ่งนำกันแหละบางเทื่อหลานจันมาก็ได้มาปีใหม่อีกปีใหม่ก็คือสงกรานต์ทุกคนประมาณเดือน 4คันบ่มาเดือน 4ก็ถ้าเซ็งพักเรียนสองเลย หลาน จันมาจึงมาก็สำหรับวิดีโอนี้เราก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก่อนอื่นหมดก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจเฮามาโดยตลอดสำหรับวิดีโอนี้สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลา